ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงได้เห็นข่าวการลอบสังหารคุณไบรอัน ทอมสัน ซี อี โอ บริษัท UnitedHealthcare เมื่อตอนเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ยังมีดราม่ามาจนถึงปัจจุบันนี้และผมเชื่อว่ายังไม่จบง่ายๆครับ แล้วก็ยังมีหลายเรื่องที่น่าสนใจในเชิงวิชาการด้านอาชญาวิทยาไซเบอร์เนี่ยนะครับ หลายๆศัพท์น่าสนใจทีเดียว ผมเลยคิดว่าน่าจะเลือกมาทำคลิปก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะครับ Cyber Vigilante นะครับ เดิมเนี่ยเป็นกลุ่ม Hacktivist นะครับ หรือกลุ่ม White Hacker ที่เห็นความอยุติธรรมความไม่ชอบมาพากล ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตคอร์รัปชัน องค์กรที่เอารัดเอาเปรียบประชาชนหรือแม้แต่รัฐบาลนะครับ พวกเขาก็จะทำหน้าที่สืบสวน ขุดคุ้ยเปิดโปง แล้วก็ลงทัณฑ์ เช่นการ DDoS โจมตีเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรบริษัทหรือรัฐบาล แต่ปัจจุบันนะครับ มีกลุ่ม อินฟลูเอนเซอร์ที่เรียกว่าเป็น Cyber Sleuth นะครับ หรือนักสืบออนไลน์นั่นเอง ทำหน้าที่ขุดคุ้ยรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็มานำเสนอให้ประชาชนที่กำลังสนใจคดีที่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ หรือยังเคลือบแคลงสงสัยว่าเหยื่อหรือความอยุติธรรมนั้นได้ตัวคนร้ายถูกต้องหรือไม่ แล้วก็เขาจะเป็นศูนย์กลางที่หลายๆคนครับ ส่งข้อมูลลับมาหรือช่วยระดมสมองในการนำเสนอมุมมองคดีต่างๆ กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในยุคนี้ที่ชี้เห็นว่า กระบวนการยุติธรรมอาญาทั่วโลกนั้น อาจจะยังไม่เป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไปนะครับ ก็น่าสนใจทีเดียว วันนี้ผมเลยหยิบยกเคสของไบรอัน ทอมสันเนี่ยครับ ที่ถูกลอบสังหารกลางกรุงนิวยอร์กมาเล่าให้พวกเราฟัง เช้าตรู่วันที่ สี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ประมาณ หกโมงเช้าคุณไบรอัน ทอมสันนะครับ วัย ห้าสิบ ปีที่เป็นผู้หนึ่งที่เรียกว่าประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูง เป็นผู้นำบริษัทขนาดใหญ่ในภาคธุรกิจการเงินประกันภัยเนี่ยแหละครับ ของโลกเลยทีเดียว กำลังจะเดินไปประชุมกับนักลงทุนบริษัทต่างๆนะครับ ระหว่างที่เขาเดินผ่านหน้าโรงแรมนิวยอร์กฮิลตันมิดทาวน์ คนร้ายใส่ฮู้ดคลุมปิดบังใบหน้านะครับ ได้ลอบมาข้างหลังแล้วก็ยิง บางจังหวะปืนก็ติดลำกล้องนะครับ แต่ในที่สุดเขาก็โดนยิงไปสามนัด แล้วถูกส่งตัวไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล คนร้ายก็หลบหนีไป สื่อก็เผยแพร่ข่าวไปอย่างรวดเร็วนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยว่านี่ไม่ใช่การปล้นทรัพย์ เพราะว่าคนร้ายไม่ได้นำทรัพย์สินของผู้ตายติดตัวไปเลย และพบปลอกกระสุน เขียนคำว่า delay deny depose ชาวเน็ตก็ชี้ให้เห็นนะครับว่าเป็นวลีที่เกี่ยวข้องกับหนังสือฉบับหนึ่งครับ ที่ถูกเขียนในปี สองพันสิบ ชื่อหนังสือว่า Delay Deny Defend Why Insurance Companies Don't Pay Claims and What You Can Do About It เขียนโดย J M Feldman เป็นหนังสือที่วิพากษ์อุตสาหกรรมการประกันภัยที่เห็นความสำคัญของกำไรมากกว่าพวกกรมธรรม์โดยบริษัทใช้กลยุทธ์ในการชะลอการจ่ายเงินประกัน รวมถึงปฏิเสธ การเคลมประกัน แล้วถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอา เป็นการเขียนที่เสียดสีถึงกลยุทธ์ของบริษัทประกันภัยที่จะกำไรร่ำรวยขึ้น ก็อยู่ด้วยกลยุทธ์ในการปฏิเสธการเคลมประกันครับ แน่นอนครับทุกคนที่จ่ายประกันชีวิตเนี่ยนะครับ ประกันสุขภาพก็คิดว่าจ่ายไปแล้ว น่าจะรอดปลอดภัยแล้วในปีนี้ ไม่ว่าจะเจ็บป่วยประสบอุบัติเหตุ เราน่าจะไม่ต้องเสียอะไรเพิ่ม แต่หลายกรณีครับ ผู้เอาประกันตนโดยเฉพาะอย่างผมที่มีประสบการณ์เนี่ยนะครับ ไอ้นั่นก็เคลมไม่ได้ ไอ้นี่ก็เคลมไม่ได้นะครับ กลายเป็นว่าวิถีชีวิตปกติของเราแทบจะเคลมประกันที่ตอนขายเนี่ยเราเข้าใจว่ามันครอบคลุมหมดแล้วนะครับ ทีนี้ครับเวลาอนาคตถ้าเราจะซื้อประกันภัย โดยเฉพาะประกันสุขภาพนะครับ เราต้องถามก่อนเลยครับว่าอะไรบ้างที่เคลมไม่ได้ โดยเฉพาะวิถีชีวิตปกติของเราที่เข้าโรงพยาบาลหรือในการซื้อยาเบิก ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราน่านำไปใช้ในการตัดสินใจเลือกบริษัทประกันนะครับ ทีนี้ครับในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตามหาตัวฆาตกรอยู่นะครับ Facebook ของ UnitedHealthcare ได้โพสต์ไว้อาลัยการจากไปของ Brian Thompson ซี อี โอ ของบริษัทนะครับ ปรากฏว่าคนกดไลค์อีโมจิหัวเราะเยาะนะครับ มากมายหลายหมื่นคนนะครับ ซึ่งตอนนี้ Facebook ของ UnitedHealthcare นะครับ ปิดคอมเมนต์มาแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าเรายังหาตามอ่านจากการกดแชร์ได้อยู่นะครับ เขายังไม่ปิดแชร์นะครับ เราก็ไปดูคนที่กดแชร์แล้วเขาโค้ดอะไรนะฮะ ก็เหมือนกับทั้งเสียดสีถากถางหรือแม้แต่สมควรที่จะได้รับสิ่งนี้แล้วนะครับ บริษัทนี้นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันนะครับ ขณะที่อินฟลูเอนเซอร์นะครับ อย่างช่อง ที ซี เอ็น นะครับ เป็นดาว TikTok ที่เรียกว่าเป็น Cyber Sleuth ของอเมริกันในการช่วยคลี่คลายคดีหรือตามหาตัวฆาตกรหลายๆคดีที่เกิดขึ้นนะครับ กลับโพสต์ว่าเขาจะไม่ช่วย ในการสืบสวนหาฆาตกรในคดีนี้แน่นอน
At this point, everyone has heard about the assassination of UnitedHealthcare C E O Brian Thompson. That in itself is unprecedented. What is equally unprecedented is how much people don't care. I have yet to see anyone online posting saying, we gotta find this guy, we gotta get him off the street. I have, however, uh, seen people making an argument, doing the hear me out thing, uh, women talking about how attractive he is, people calling him Robin Hood, people quite literally making fan art, and I don't think it's that difficult to figure out why. I don't think there's a single person in this country who hasn't themselves or had someone very, very near and dear to them, uh, suffer from the absolutely abysmal thing that is privatized healthcare in this country. Uh, people every day are denied
แล้วก็ยังมีชาว TikToker หลายๆคนนะครับ ทำคลิปออกมาพูดในทำนองว่ามันสมควรละ บางรายถึงกับยกย่องฆาตกรว่า เป็นซูเปอร์แมนด้วยซ้ำทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมก็ค่อยๆตามหาข้อมูลแล้วก็ดูในสื่อแล้วก็หลายๆคนที่ทำคลิปออนไลน์นะครับ ต่างก็เห็นต้องกันนะครับว่า บริษัทประกันภัยในอเมริกานี้ครับปฏิเสธการเคลมเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ผลสำรวจของ เค เอฟ เอฟ นะครับ เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่วิจัยเรื่องของปัญหาสุขภาพของชาวอเมริกันเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร ระบุว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นชาวอเมริกันประสบปัญหากับการเอาประกันสุขภาพเหลือเกิน แน่นอนครับว่าการเจ็บป่วยในประเทศอย่างอเมริกาหรือหลายประเทศในยุโรปเนี่ยนะครับ เรียกว่าหมดเนื้อหมดตัวจนเป็นหนี้เป็นสินได้เลยทีเดียว ถ้าคุณไม่ทำประกัน แต่ขณะที่ทำประกันไปแล้วนะครับ ถูกปฏิเสธการเคลมมากถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบสาม ล้านคนเลยทีเดียว นั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้ที่คนส่วนใหญ่หรือคนจำนวนมากนะครับ แสดงความไม่พอใจกับบริษัทประกันภัยในอเมริกา และโดยเฉพาะบริษัท UnitedHealthcare นะครับที่ Brian Thompson เป็น ซี อี โอ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขมันถูกไหมนะครับ แต่ว่ามันไปสอดคล้องกับ เอ ไอ ที่เขาใช้ในการ ปฏิเสธเคลมนะครับ ก็คือว่ามีเปอร์เซ็นต์ในการปฏิเสธการเคลมประกันถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นนะครับ เป็นอัตราที่สูงสุดของสหรัฐอเมริกา มีชื่อเสียงในด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็มีคดีฟ้องร้องเยอะมาก แต่ในภายหลังเนี่ยนะครับ อัตราการปฏิเสธการเคลมประกันสุขภาพนี้ลดลงนะครับ เหลือประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจตัวเลขนะครับ ว่าผมไปเห็นมาเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะครับ ใครไปเห็นข้อมูลที่มันถูกนะครับ ก็ช่วย คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ การปฏิเสธการเคลมประกันสุขภาพเนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบกับคนเจ็บคนป่วยที่ไม่มีเงินมีทองหรือเป็นหนี้เป็นสินจากการรักษา การเจ็บป่วยนะครับ ทีนี้ครับในโซเชียลมีเดียนอกจากมีการยกย่องผู้ต้องหานะครับ มีการทำสินค้าขายในโลกออนไลน์ในหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ เป็นเสื้อยืดเป็นกระติกน้ำเป็นแก้ว Delay Deny Depose คำที่อยู่ในปลอกกระสุนนะครับ จากนั้นประมาณวันที่ เก้า ธันวาหรือ สิบ ธันวาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ห่างออกไปประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรจากเหตุฆาตกรรมนะครับ ที่รัฐ เพนซิลเวเนีย เมืองอันโทนา ที่ร้านแมคโดนัลด์ครับ มีลูกค้าคนหนึ่งเห็นชายคนหนึ่ง อยู่ในร้านหน้าตาคล้ายๆกับผู้ต้องหา ที่ยิงไบรอันทอมสัน ก็เลยไปแจ้งพนักงานแมคโดนัลด์แล้วพนักงานร้านแมคโดนัลด์แห่งนั้นก็เลยโทรแจ้งนายวันวันให้ตำรวจมา จับกุมครับ เท่านั้นแหละครับ เกิดเป็นกระแส เห็นใจผู้ต้องหาจำนวนมากในโลกออนไลน์ เมื่อลุยจิมาจิโอนี่นะครับ ผู้ต้องหาวัย ยี่สิบหก ปีถูกจับจะเรียกว่าเป็นประชาทัณฑ์ออนไลน์ก็ได้ครับ โดยการทำรีวิว bombing ครับ คนจำนวนมากรีวิวแมคโดนัลด์สาขาอัลทูนาเพนซิลเวเนียใน Google Map เป็นหนึ่งดาวครับ บ้างก็โพสต์ข้อความ เสียดสีถากถาง ใส่ร้ายป้ายสี เช่น ร้านแห่งนี้มีหนูและจะทำให้คุณป่วย และก็บริษัทประกันจะไม่คุ้มครอง จนในที่สุด Google ต้องถอดรีวิวเหล่านั้นออกนะครับ เพราะมันทำให้ร้านนั้นเสียหาย ลุยจิมาจิโอนี่นะครับ เท่าที่ผมค้นคว้าประวัติ เขานะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เรียกว่าจบปริญญาตรีเกียรตินิยมวิศวคอมจากมหาวิทยาลัยแห่งเพนซิลเวเนีย จากนั้นก็จบปริญญาโทด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เช่นกันนะครับ มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย แล้วก็ตัวเขาเองก็เป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ที่น่าสนใจครับ ปืนที่เขาใช้สังหาร เรียกว่าเป็น สาม ดี Printed กันนะครับ แต่แตกต่างจาก ปืน สาม ดี ที่ใช้สังหารนายกอาเบะประเทศญี่ปุ่น ตรงที่ว่าปืน สาม ดี อันนี้นะครับ มีระบบเก็บเสียง สาม ดี อีกต่างหาก เรียกว่า สาม ดี Printed Suppressor เป็นตัวเก็บเสียงปืนแบบ สาม ดี Printing ครับ ทีนี้ครับเรื่องทางเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับ เป็นบ่อเกิดของคดีนี้มันเกิดจาก เอ ไอ ครับ และตัวการเนี่ย ก็คือ Brian Thompson นี่แหละครับ เอา เอ ไอ มาใช้ในการวินิจฉัยการเคลมประกันของลูกค้าของบริษัทตัวเอง จากในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ Brian Thompson เอา เอ ไอ ที่ชื่อว่า เอ็น เอช Predict ที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท Navi Health ซึ่ง UnitedHealthcare นะครับ ก็เป็นคนที่ไป take over มา อัลกอริทึมของ เอ ไอ ตัวนี้นะครับ จะเปรียบเทียบข้อมูลของผู้เอาประกันนะครับว่า เหตุการณ์ป่วยประมาณนี้ในคราวที่แล้วนั้นอยู่โรงพยาบาลกี่วัน หรือค่ารักษาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ยังเปรียบเทียบกับคนที่ป่วยลักษณะคล้ายๆกันอีกนะครับ ทำให้สามารถทำให้ปฏิเสธการเคลมเอาประกันโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสองครอบครัวของผู้สูงอายุครับ ทำให้ต้องออกจากโรงพยาบาลก่อนกำหนด ทำให้พวกเขาเสียชีวิต จึงเกิดเป็นการฟ้องร้องต่อศาล เรื่องที่น่าสนใจในกระบวนการยุติธรรมอาญานะครับว่าการใช้ เอ ไอ เนี่ยนะครับ มาปฏิเสธการเคลมประกันนะครับ ช่วยทำให้บริษัทรวยขึ้น จากการเอาเปรียบผู้เอาประกันสุขภาพ มันก็ฟังดูว่าเหมือนกับเจตนาขาดตอนเหมือนกันนะครับ เมื่อไม่ได้ใช้ดุลยพินิจของพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ผู้บริหารในการตัดสินว่าจะ รับเคลมหรือไม่ แต่เมื่อใช้ เอ ไอ ในการปฏิเสธเคลมได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ บริษัทรวยขึ้นนะครับ และยังพบว่า มีเพียง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ที่ไม่ยอมไปฟ้องศาลเอา นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ UnitedHealthcare ยังคงจะใช้ เอ ไอ ต่อไปในการวินิจฉัยว่าจะรับเคลมหรือจะปฏิเสธการเคลมประกันสุขภาพ ลูกค้าต่อไป แล้วหลายๆสื่อก็ยังบอกว่าอีกหลายบริษัทประกันภัยก็อยากจะใช้วิธีนี้ คือการใช้ เอ ไอ มา predict เช่นกัน เอ ไอ จึงมีบทบาทอย่างยิ่งนะครับ ต่อระบบสาธารณสุขของชาวอเมริกันในปัจจุบัน แต่ดราม่าในโลกออนไลน์อย่างที่ผมบอกครับ ยังไม่จบครับ
I have never,
Why did they do this again?
never ever seen a perp walk like this.
Why are there so many people? A huge crowd of everybody behind him that are officials and police officers.
They're treating him like he's Superman or something. Luigi Mangione arrived in New York City for his federal court appearance tomorrow.
And look at him. He's strolling in here once again, looking like Superman.
มีการระดมทุนผ่านแพลตฟอร์ม Digital Currency ที่เรียกว่า Crowdfunding อีกหลายแห่งครับ บางแห่งนี่สามารถระดมทุนได้ถึง เจ็ดแสน กว่าดอลลาร์นะครับ เพื่อช่วยลุยจิ มาโยนี่ในการต่อสู้คดี เขาถูกมองว่าเป็นโรบินฮูดยุคใหม่ไปละ กระบวนการยุติธรรมอาญาของชาวอเมริกันนั้นก็เป็นความแตกต่างของชนชั้นที่รัฐเองเนี่ยก็เป็นคนที่ผูกขาดอำนาจในการใช้ความรุนแรงนะครับ แล้วเรียกได้ว่าแทบจะไม่สามารถเอาผิดกับองค์กรขนาดใหญ่องค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเป็น corporate crime ได้เลย แต่ขณะเดียวกันนะครับ ชาวบ้าน ชั้นชนชั้นแรงงานทำผิดเล็กน้อยเองก็ถูกดำเนินคดีซะส่วนใหญ่ ชาวอเมริกันเลย มีกระแสที่อยากต้องการความยุติธรรมข้างถนนที่เรียกว่า Street Justice นะครับ โดยการแสดงออกผ่านโซเชียลมีเดียให้เห็นความต้องการของประชาชนนะครับ แตกต่างกับทางหนังสือพิมพ์ในอดีตที่รัฐเองก็มีส่วนในการควบคุมความยุติธรรมข้างถนนนะครับ ที่ชาวอเมริกันถ่ายทอดออกมาในการผ่านสื่อหรือภาพยนตร์ในหนังซุปเปอร์ฮีโร่เหล่านั้นนะครับ ช่วยมาปิดกระบวนการยุติธรรมที่เห็นว่าความยุติธรรมยังไม่สมบูรณ์ แล้วในยุคปัจจุบันเราก็จะเห็นเรื่องของ Cyber Vigilante เนี่ยนะครับ ที่จะเป็นลัทธิใหม่ Cyber Vigilantism นะครับ มีการสืบสวนสอบสวนจนตัดสินนะครับผ่านโลกออนไลน์ และก็ยังร่วมมือกันลงทัณฑ์ออนไลน์ด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่สนใจกระบวนการยุติธรรมหลัก แต่ปัญหาที่พวกเราเองเนี่ยต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ ก็ต้องระวังตนเช่นกันนะครับ Cyber Vigilante นะครับ เสี่ยงต่อการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของเรา ถ้าหากหมิ่นประมาทนะครับ ตกเป็นผู้ต้องหา online defamation หรือหมิ่นประมาทออนไลน์นะครับ ก็จะเสียอนาคตติดคุกนะครับ เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับ ตามประมวลกฎหมายอาญา สามสองเก้า วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตคือ หนึ่ง ไม่ได้พูดให้ใครถูกเกลียด ไม่ได้ใส่ความเท็จทำได้ แต่ขณะเดียวกันนะครับ อินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนเนี่ยนะครับ มีความสามารถในการสืบสวนก็จริงครับ แต่ยังแต่อาจจะยังขาดความยับยั้งชั่งใจแตกต่างกับกระบวนการยุติธรรมอาญาที่หากไม่สิ้นสงสัยเนี่ยเขายกประโยชน์ให้จำเลย อย่างปวิอาญามาตรา สองสองเจ็ด นะครับ แต่ขณะเดียวกันพอเราสงสัยคนอื่นแล้วมันเกิดกระแสนะครับ อาจจะกลายเป็นการล่าแม่มดเกิดขึ้น อาจจะเกิดเหตุร้ายแรงอย่างที่เราไม่ได้ตั้งใจ หลายคนก็คล้อยตามไปก้าวข้ามไปกระทำความผิดกฎหมายนะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนใจตัวเอง และก็ติดตามปรากฏการณ์อาชญาวิทยาทางไซเบอร์ของมนุษย์โลกเราจะเป็นไปในทางทิศใดต่อไป